สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันครับ เสร็จไปอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวพามาดูครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะ นี่ครับ ZX 120 รุ่นหนึ่งครับผมนะเป็นอีกคันหนึ่งที่สวยสดงดงามครับ นี่ทำปั๊มไปครับทำปั๊มไป เปลี่ยนชุดซ่อมไปครับ เปลี่ยนชุดซ่อม ถึงชั่วโมงครับ มันถึงชั่วโมงก็เลยทำการซ่อมครับนะทำการโอเวอร์ฮอนทำตัวนี้หนึ่งทำปั๊มหนึ่งลูก แล้วก็จะมี นี่ครับแพ control วาล์วครับผม เก็บแพ control วาล์วอีกหนึ่งลูกครับ ก็คันนี้ก็มีทำปั๊มทำแพครับ มอเตอร์สวิงไม่ได้ทำจอยทำไปแล้ว มอเตอร์สวิงยังไม่ได้ทำครับนะเก็บไปแล้วแห้งๆครับทำการ test แล้วก็ล้างทำความสะอาดครับ เช็คดูว่าตรงไหนมันมีรั่วบ้าง เสร็จไปอีกหนึ่งงานครับ เมื่อวานมาใส่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ FC ได้ดูครับ มาใส่ก็เลยยุ่งๆ ไม่มีเวลาถ่ายครับ ยังไม่มีเวลาถ่ายก็เลยใส่เสร็จ test เสร็จปรับแรงดันเสร็จก็ทำการมาถ่ายให้ดูครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูชั่วโมงครับคันนี้ นี่ครับ เนี่ยครับ 16,000 ชั่วโมง จริงๆแล้วอ่ะมันยังไม่รั่วเท่าไหร่แล้วนะครับ มันรั่วพวกสายพวกอะไร แต่ลูกค้าเขาอยากโอเวอร์ฮอนก็คือมันถึงรอบมันแล้ว มันถึงรอบมันแล้วก็ลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยนพวก O-ring พวกอะไร เพราะมันพอเวลาที่มันทำงานมันก็ได้ทำงานยาวๆเลยครับนะก็เก็บเนี่ยครับ 16,000 ชั่วโมงตามจริงมันลากได้อยู่ประมาณสัก 17,000 18,000 ถึง 20,000 นะครับนะถึง 20,000 ชั่วโมงกว่าจะรั่ว แล้วแต่การใช้งานครับผมนะ แต่หลักๆก็อยู่ประมาณสัก 15,000 12,000 ถึง 15,000 เนี่ยครับผมนะ 12,000 ถึง 15,000 ถ้าจะรั่วจริงๆก็ประมาณสัก 18,000 ครับ 18,000 นี่รั่วพวกรั่วกลางรั่วอะไรครับนะประมาณนั้น ช่วงล่างเต็มครับ อาร์มพิเศษ เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยมากครับ สวยมากเลย ล้างทำความสะอาด ครับตัวเดินนี่ ต้องแงะออกครับ เพราะดิน โอ้โห สุดยอด ดินมีแต่ มันเป็นดินภาคกลางครับ แต่ถ้าอัดไว้นานๆเนี่ย มันเป็นสนิม แต่ถ้าเราใช้เงี้ย เสร็จปุ๊บ แล้วมาถึงเราแงะออกล้างออก มันก็ ไม่สนิมแล้วครับ แต่ถ้ามันได้แช่มันได้โปะ เป็นสนิมเลย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เอาจาระบีมาโปะก็ได้ครับ นะเอาจาระบีมาโปะ นี่ โอ้ เครื่องไม่เคยแกะครับ เครื่องนี่เดิมๆ เครื่องนี่เดิมๆสวยๆ อาจจะถ่ายย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ นะครับ ดู ตัวนี้เราล้างให้ด้วยนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ด้วย นี่เราล้างทำความสะอาดให้ด้วย เพราะมันมีพวกดินพวกอะไรเงี้ย เราถอดออกหมดเลยครับ ถอดออกหมดเลย แล้วก็ ล้างดีๆครับผม ทำเสร็จจะล้างให้ทุกคันให้ทุกเจ้านะครับ ที่เกี่ยวกับ ทำเพราะว่าทำแพเสร็จก็ล้างให้ทำมอเตอร์สวิงเสร็จก็ล้างให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะล้างในตัวรถครับ เพื่อเรา recheck ดูว่าตัวไหนมันมีปัญหาอีกครับผมนะ ตัวไหนที่มันมีปัญหาบ้างอะไรบ้าง เราทำการเช็ค สตาร์ทไว้ให้มันแห้งสักนิดครับ แล้วดูจุดรอ ดูจุดที่มันรั่วด้วยครับ ว่ามันมีตรงไหนรั่วบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ทำถ้ามันรั่วก็ทำการแก้ไขครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีที่ว่ามันจะรั่วนะครับ พวกสายไฟนี่ก็จะเก็บให้ครับ นะ สายไฟนี่จะเก็บให้ ถ้าก็คือถอดปั๊มเนี่ย ผมทุกคันนะครับ ผมจะถอดสายไฟใต้ปั๊ม ถอดสายไฟใต้ปั๊มไปเก็บพันกระดูกงูให้ใหม่ แต่ถ้าส่วนมากอ่ะ ที่เป็นเก็บพวกระบบไฟอ่ะ มันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว แต่ก็หยวนๆกันไปครับ ก็คือเราทำให้ลูกค้าทำปั๊มด้วยทำแพด้วย เราก็แถมให้เลยครับ เก็บความเรียบร้อย เก็บความเรียบร้อยให้ลูกค้าครับนะ เรามาดูด้านล่าง โอ้ย ดูด้านล่างมีตรงไหนรั่วบ้าง ก็ไม่มีนะครับ หัวสายก็ไม่มีครับผม เครื่องนี่จะมีไอเล็กๆนิดหน่อยนะครับ แล้วกดตัวดูเช็คดูว่ามันจะตกไหม เอา ทำอะไรเขา กินข้าวเงี้ยมาฉีดแป๊บๆกินข้าวแล้ว นี่ครับ
ข้าว
นี่จำคันนี้ไว้นะครับ <laughs> จำคันนี้ไว้บายตามกินอีกแล้วพี่ผมทำงานยังไม่ทำอะไรเลยกินข้าวเยอะนี่ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะก็เสร็จไปอีกงานครับ เดี๋ยวไปต่ออีกงานครับ อีกประมาณ1,000 กว่างานครับวันๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ